นายหน้า TikTokshop ที่เคยทำคลิปรีวิวสินค้าแล้ว แต่ไม่อยากจะขายให้กับร้านนั้นอีกต่อไป ให้ฟังคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์นี้มาก ๆ เลยนะคะ บอกมาว่าเอาลิงก์สินค้าออกจากวิดีโอที่โพสต์แล้วได้ไหมครับ ไม่อยากขายสินค้านั้นแล้ว แต่เสียดายคลิปไม่อยากลงคลิปใหม่ ซึ่งครูนอร่าเข้าใจแบบนี้นะคะว่า ตอนนี้เราไม่อยากจะขายสินค้าชิ้นนั้นให้กับร้านนั้นอีกต่อไป อาจจะด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตาม เช่น ร้านนั้นอาจจะปิดไปแล้ว หรือว่าร้านนั้นไม่ขายสินค้านั้นแล้ว หรือว่าร้านนั้นให้ค่าคอมไม่ดีลดค่าคอมเรา เราอาจจะไปเจอสินค้าอีกตัวหนึ่งที่แบบเดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่าให้ค่าคอมดีกว่าแบบนี้นะคะก็คือมันมีอีกหลาย ๆ เหตุผลเนาะทีนี้ต้องทำความเข้าใจว่า TikTok เนี่ยเวลาเราโพสต์คลิปลงไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขใดๆได้เลยค่ะ เอาลิงก์ออกก็ไม่ได้เพิ่มลิงก์ใหม่ก็ไม่ได้ คือทำอะไรกับคลิปเดิมไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นคือคลิปที่เรามีอยู่นะเราสามารถดาวน์โหลดลงมานะคะเซฟคลิปลงมาแบบที่แบบไม่ติดลายน้ำนะคะ แล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปใหม่ค่ะ พร้อมกับแนบลิงก์สินค้าจากร้านใหม่ที่มันเป็นสินค้าตัวเดียวกันนะคะ แนบลิงก์นั้นเข้ามาแบบนี้สามารถทำได้นะจ๊ะครูนอร่าก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขายดียอดขายปังๆ รายได้สร้างรายได้กันได้เยอะๆนะคะ ใครมีคำถามอยากจะปรึกษาครูนอร่าส่วนตัวเพิ่มเติมก็ทักไปได้ที่ @krunorah นะ